ในการสรรหาในตำแหน่งปลัดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ มีความชัดเจนครับว่าการสรรหาเนี่ยจะใช้วิธีการ คัดเลือก การคัดเลือกก็จะเป็นการทดสอบสมรรถนะ ทางการบริหาร ตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง ท่านที่กำลังที่จะเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาในตำแหน่ง ปลัด ของท้องถิ่นในรอบนี้ ไม่ว่าจะเป็นปลัดอบต.ปลัดเทศบาล ปลัดอบจ.การสรรหาจะเป็นการคัดเลือกด้วยการทดสอบสมรรถนะ ทางการบริหาร ตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง นี่คือมาตรฐานกำหนดตำแหน่งครับ แล้วก็มาตรฐานกำหนดตำแหน่งตรงนี้นะครับเริ่มต้น ให้ทำความเข้าใจตั้งแต่ ปลัดในระดับต้นครับ คำถามนี้นะครับถามว่าการทดสอบสมรรถนะประจำผู้บริหาร4สมรรถนะเนี่ย ซึ่งจะมีเรื่องของการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงความสามารถในการเป็นผู้นำความสามารถในการพัฒนาคนแล้วก็การคิดในเชิงกลยุทธ์ แล้ว ระดับ สมรรถนะที่ต้องการ ท่านที่จะสอบตำแหน่งปลัดในระดับต้น ต้องการสมรรถนะ ให้ท่านแสดงออกในระดับที่2อย่างไร มาดูตัวอย่างคำถามนี้นะครับ ที่บอกว่า มีปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำซาก ประชาชนไม่คาดหวัง ให้หน่วยงานของท่านแก้ไขแล้ว ท่าน จะดำเนินการอย่างไร ในเบื้องต้นท่านจะต้อง เข้าใจก่อนครับว่าคำถามนี้เนี่ยเป็นคำถามที่ วัดถึงสมรรถนะในการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงของท่านนะครับ ออกแบบข้อสอบในข้อนี้ เพื่อที่จะ ดูว่าเอ๊ะท่านมี สมรรถนะ ในเรื่องของการเป็นผู้นำ ในการเปลี่ยนแปลง มากน้อยอย่างไร คำว่าผู้นำเนี่ยนะครับคือคนที่นำพา องค์กรนำพาทีมงานนำพาผู้ใต้บังคับบัญชาให้ไปบรรลุตามเป้าหมาย ท่านจะต้องแสดงออกถึงความเป็นผู้นำ และเขาก็หยิบยกเอาสถานการณ์มาว่า มันมีปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำซากซ้ำซากคือเกิดแล้วเกิดอีกแล้วเกิดซ้ำซาก เกิด แก้ปัญหาไม่จบแล้วเกิดแล้วเกิดอีกเกิดซ้ำซาก ประชาชน ไม่คาดหวัง ให้หน่วยงานของท่านแก้ไข ท่านจะทำอย่างไร ท่านจะต้องเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะไปแก้ไขปัญหานี้ครับ มันต้องมีหลักการนะ ก่อนที่ท่านจะเข้าไปแก้ไขปัญหาตรงนี้ หลักที่พี่วุฒิและเพื่อนแนะนำท่านตรงนี้ครับคือท่านจะต้อง ศึกษาหาข้อมูลก่อนว่า สาเหตุของปัญหาเนี่ย มันเกิดขึ้นอย่างไร อันนี้คือมีปัญหาเกิดขึ้นซ้ำซากนะและยังไม่ได้บอกว่าท่านไปอยู่ใหม่หรืออยู่เก่านะ แต่ที่แน่ๆทักษะในการแก้ไขปัญหาทักษะในการทำงานเนี่ยท่านจะต้อง ศึกษาหาข้อมูลว่า มันมีสาเหตุเกิดจากอะไร แล้วจะต้องแก้ไขอย่างไร มาดูตัวเลือกครับทุกตัวเลือกเนี่ยล้วนแต่บ่งบอกถึง คุณลักษณะหรือบ่งบอกถึงพฤติกรรมของท่านนะ เช่นตัวเลือกกอไก่บอกว่า ทบทวนสาเหตุของปัญหาด้วยการศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด แล้วก็ดำเนินการแก้ไขอย่างเป็นระบบโดยใช้กลไกการมีส่วนร่วมจากประชาชนและก็หน่วยงานภายนอก ขอไข่ว่ายอมรับปัญหานั้นมันยาก เกินไปที่จะแก้ไข จึงหยุดการแก้ไขขอให้ประชาชนเข้าใจ ถ้าหากว่าท่านบอกแบบนี้ แน่นอนครับ ระดับของการมีสมรรถนะ การเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง ซีโร่เลยครับ เป็นศูนย์เลย เพราะท่านหยุดไง เหมือนท่านยอมแพ้ คอควายบอกว่า ใช้แนวทางเดิมที่เคยทำมา เพราะมันเคยแก้ไขได้ในบางครั้ง แนวทางเดิมที่เคยทำมาเนี่ยมันก็ไม่ได้บอกว่าแก้ไขปัญหาให้ท่านได้ทุกครั้งนะเขาบอกว่าได้บางครั้ง แล้วก็อาจได้ผล ในครั้งนี้ ซึ่งมันก็เคยทำได้แต่ก็เคยทำไม่ได้ คำตอบในกรณีก็มีความเสี่ยงนะนี่50-50 ส่วนข้อนี้ สร้างแคมเปญประชาสัมพันธ์เพื่อให้ประชาชนเข้าใจว่า เป็นปัญหาที่ไม่สามารถแก้ไขได้ในระยะสั้น และต้องใช้เวลาในการปรับปรุง เหมือนกับท่านต้องยืดเวลา มันก็ไม่จบอยู่ดี คำตอบที่ดีที่สุดในข้อนี้นะครับ จะต้องทบทวนสาเหตุของปัญหาด้วยการศึกษาหาข้อมูลอย่างละเอียด ดำเนินการในการแก้ไขอย่างเป็นระบบ ใช้กลไกการมีส่วนร่วม จากประชาชนและก็หน่วยงานภายนอก ตรงนี้เป็นการบ่งชี้ถึงการมีสมรรถนะ ในการเป็นผู้นำ ในการเปลี่ยนแปลงนะครับ ท่านที่เลือกคำตอบในข้อนี้ ถือว่าท่านคิด วิเคราะห์และก็ตัดสินใจถูกต้อง ตัวอย่างคำถามครับ ท่านถูกมอบหมาย คำว่าท่านถูกมอบหมายเนี่ยก็จะมีผู้บังคับบัญชาที่อยู่เหนือท่านขึ้นไป มอบหมายให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง แล้วก็เมื่อตรวจสอบแล้วเนี่ยก็พบว่า ผู้บังคับบัญชาของท่านเนี่ย ทำผิดจริง ทำผิดจริง แล้วท่านจะทำ อย่างไร ในข้อนี้นะครับ ก็ไก่ว่ารายงานไปยังหน่วยเหนืออย่างตรงไปตรงมาพร้อมเสนอแนวทางในการแก้ไข ตาม กฎหมายตามระเบียบที่เกี่ยวข้อง ขอไข่บอกว่า มองข้าม ความผิดไป เพราะเป็นผู้บังคับบัญชา เพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้ง คำตอบในข้อขอไข่เนี่ยนะครับก็เท่ากับว่าท่าน มี พฤติกรรมสมรู้ร่วมคิดนะ การสมรู้ร่วมคิดก็ไม่ต่างจากการที่ท่าน ร่วมกระทำผิดด้วย ซึ่งการที่ท่านร่วมกระทำผิดด้วยนะครับ ความผิดก็ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ตัวท่าน คนเดียวนะครับ ท่าน ทำผิด ผู้บังคับบัญชาท่านทำผิดคนเดียวไม่พอครับ ท่านยัง ไปร่วมทำผิด กับผู้บังคับบัญชาของท่านอีก ในข้อนี้ไม่ตอบครับ รายงานไม่ตรงกับข้อเท็จจริงก็ไม่ต่างจากข้อขอไข่นะท่านปกปิดอ่ะ ปรึกษาผู้บังคับบัญชาโดยตรงแล้วก็แก้ไขแบบเงียบๆภายในหน่วยงาน ในข้อนี้นะครับ ต้องตอบข้อกอไก่รายงานไปยัง หน่วยเหนืออย่างตรงไปตรงมา ข้อต่อมาครับ มีปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำซากจนประชาชนไม่คาดหวังให้หน่วยงานของท่านแก้ไขแล้ว ท่านจะทำอย่างไร มีปัญหาเกิดขึ้นซ้ำซาก ก็คล้ายๆกับคำถามแรกนะครับท่านต้องมีสมรรถนะในเรื่องของการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง วิธีการนะครับ ที่จะทำให้ท่านตัดสินใจเลือกคำตอบได้อย่างถูกต้องเนี่ยท่านจะต้องไปทำความเข้าใจว่าเอ๊ะ การทดสอบสมรรถนะในเรื่องของการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงท่านจะต้องแสดงพฤติกรรมอย่างไร แสดงออกอย่างไร จึงจะ ชี้ให้เห็นว่า ท่านมีสมรรถนะในเรื่องของการเป็นผู้นำ ในการเปลี่ยนแปลง เข้าใจ ในความหมาย เข้าใจใน หลักของสมรรถนะ เข้าใจในตัวชี้วัด ซึ่งสมรรถนะในแต่ละตัวเนี่ยเขาก็จะมีตัวชี้วัด ให้เห็นว่า ท่านจะต้องแสดงออก อย่างไร อย่างตัวอย่างครับ ที่ เป็นสมรรถนะ ในเรื่องของการเป็นผู้นำ ในการเปลี่ยนแปลงของท่านเนี่ยนะครับ เขามีระดับให้ ในสมรรถนะ <coughs> ในมาตรฐานของตำแหน่งเนี่ยก็จะมีระดับให้ว่าคนที่จะสอบปลัดในระดับต้นเนี่ย ท่านจะต้องแสดงพฤติกรรมในการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงในระดับที่2คนที่จะสอบปลัดระดับต้นท่านต้องมีพฤติกรรมในความสามารถในการพัฒนาคนในระดับที่2ความสามารถในการเป็นผู้นำระดับที่2แล้วก็การคิดในเชิงกลยุทธ์ในระดับที่2ท่านจะต้องแสดงออก ให้เห็นแบบนี้ จริงๆแล้วเนี่ยพื้นฐานก่อนที่ท่านจะมาสมรรถนะ ในสมรรถนะประจำผู้บริหารเนี่ย ท่านจะต้อง มีสมรรถนะหลักมาก่อน สมรรถนะหลักก็คือสมรรถนะที่ทุกคนจะต้องมีร่วมกัน5สมรรถนะ เริ่มตั้งแต่การมุ่งผลสัมฤทธิ์ การยึดมั่นในความถูกต้องและก็จริยธรรม ความเข้าใจในองค์กรระบบงานการบริการที่เป็นเลิศการทำงานเป็นทีม แล้วก็ต้องการตัวชี้วัดในระดับที่2เหมือนกัน แต่ท่านต้องมีสมรรถนะที่เป็นสมรรถนะ ประจำสายงานอีกท่านจะสอบปลัดใช่ไหมสอบปลัดท่านต้องมี ทักษะหรือว่ามีความสามารถหรือว่ามีสมรรถนะในการกำกับติดตามอย่างสม่ำเสมอในระดับที่2 ท่านจะกำกับติดตามการทำงานของลูกน้องของทีมงานของผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านอย่างไร ที่จะแสดงเห็นว่าท่านมีสมรรถนะ ในการกำกับการติดตามอย่างสม่ำเสมอไม่ใช่ไปจู้จี้จุกจิก แต่มันต้องมีศาสตร์มีศิลป์ รวมถึงการแก้ไขปัญหาแบบมืออาชีพมืออาชีพเขาแก้ไขปัญหาอย่างไร การสร้างสรรค์เพื่อประโยชน์ของท้องถิ่นปลัดในระดับต้น ตำแหน่งปลัดนะต้องการระดับที่2ส่วนท่านที่สอบรองปลัดเนี่ยท่านจะไปสอบ คัดเลือกคือไปสอบข้อกฎหมาย ท่านจะสอบในตำแหน่งปลัดในระดับกลาง ในรอบนี้ ระดับสมรรถนะ ที่ต้องการให้ท่านแสดงออกเนี่ย การเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงของปลัดระดับกลางรวมถึงรองปลัดกลางด้วยนะครับ ต้องการระดับที่3ครับ ปลัดระดับกลางรองปลัดระดับกลางต้องการความสามารถในการเป็นผู้นำในระดับที่3ปลัดระดับกลางรองปลัดระดับกลางต้องการความสามารถในการพัฒนาคนระดับที่3การคิดในเชิงกลยุทธ์ต้องการระดับที่3ท่านที่สอบรองปลัดระดับสูงปลัดระดับสูง การเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงต้องการตัวชี้วัดในระดับที่4ความสามารถในการเป็นผู้นำต้องการตัวชี้วัดในระดับที่4ความสามารถในการพัฒนาคนต้องการตัวชี้วัดในระดับที่4การคิดในเชิงกลยุทธ์ต้องการตัวชี้วัดในระดับที่4นี่คือสิ่งที่ท่านจะต้อง แสดงออกให้เห็นว่า ท่านมี สมรรถนะหรือท่านมีทักษะเหล่านี้ ให้อยู่ในระดับที่4นี้ นะครับ ซึ่งท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบในรอบนี้นะครับแล้วก็ในช่วงเวลานี้เนี่ย มีข้อจำกัดหลายประการในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็น ช่วงของการปิดงบประมาณ ท่านต้องทำ ภารกิจหลายอย่าง ที่เข้าใจครับ วิธีการหนึ่งที่หลายท่านเลือก ในการฝึกฝนในการเรียนรู้ในการพัฒนาตัวเองเนี่ยก็คือการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ เรียกว่าเป็น อิสระของผู้เรียนด้วยนะครับท่านสามารถที่จะเรียนรู้ได้ทุกหนทุกแห่งบนโลกใบนี้ เรียนได้ทุกที่ทุกเวลานะครับท่านรับชมสด ในลิงก์ลับกลุ่มปิด ในตำแหน่งปลัด ไลฟ์สดในช่วงเวลา 2 ทุ่ม หรือ 3 ทุ่มบางวันนะครับ แล้วก็ท่านสามารถที่จะชมย้อนหลัง เมื่อท่านพร้อมอย่างท่านตื่นมาตอนเช้าเนี่ยท่านก็มา รับชมย้อนหลังได้ทำแบบทดสอบ ท่านสะดวกที่จะปริ้นเป็น กระดาษออกมาฝึกทำก็ได้หรือท่านไม่สะดวกที่จะปริ้นแต่ท่านสามารถที่จะ ทำแบบทดสอบ ออนไลน์ผ่าน Google Form ก็ได้ทำเสร็จกดส่งกดดูคะแนนก็ประเมินความเข้าใจของตนเองได้ว่าเราเข้าใจในเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรก็เป็น วิธีการที่หลายคนเลือกที่จะใช้วิธีการนี้เรียนรู้แล้วก็ ประสบความสำเร็จในการสอบอย่างผลงานที่ เรียนรู้ออนไลน์กับพี่วุฒิเพื่อนเนี่ยที่แชร์ให้เห็นในโซเชียลว่ามันเป็นวิธีการที่ประสบความสำเร็จได้จริงๆนะครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในการเรียนรู้ออนไลน์ในรุ่นที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับท่านสแกน QR code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้ นะครับ เป็น รุ่นที่ 13 ที่จะเริ่มต้นในวันที่ 27 กันยายน 2568 ซึ่งเราคาดว่าณวันที่ 27 เนี่ยท่านรู้แล้วล่ะว่า ไทม์ไลน์ในการสรรหาจะเป็นอย่างไรหรือมีความชัดเจนมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ ฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้ ฝากกด ไลค์กดแชร์ลิงก์นี้เผยแพร่สาธารณะอย่างที่บอกว่าคนที่เรียนรู้ออนไลน์ก็จะเป็นลิงก์ลับกลุ่มปิดต่างหากนะครับดูรายละเอียดเพิ่มเติมในการเรียนรู้ออนไลน์สแกน QR code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้ คลิปนี้ สวัสดีครับ